เรื่องนี้ต้องเรียกได้ว่าเป็นเอฟเฟกต์จากการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลที่ผ่านมานะครับพรรคเพื่อไทยครับมีการเช็คบิลนะครับสสที่เรียกได้ว่าเป็นงูเห่าอย่างคุณศรัณย์วุฒิ สรัญเกตแล้วก็นางพรพิมลธรรมสารนะครับ คุณศรัณย์วุฒิ สรัญเกตเนี่ยเป็นสสอุตรดิตถ์พรรคเพื่อไทยครับส่วนนางพรพิมลเนี่ยเป็นสสปทุมธานีนะครับที่ได้มีการโหวตสวนมติพรรคในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐบาลที่ผ่านมานะครับแน่นอนครับว่ามีการพิจารณาเอาผิด กับ2สสนี้เมื่อวานที่ผ่านมานะครับ เวลาประมาณ 13 นาฬิกานะครับกรรมการบริหารพรรคเนี่ยได้นำผลการตัดสินไปประชุมร่วมกับสสของพรรคเพื่อที่จะขอมติจากสสนะครับเพื่อขับพ้นจากความเป็นสมาชิกโดยจะต้องใช้เสียง3ใน4ของสสทั้งหมดนะครับ โดยในส่วนของการลงคะแนนเปิดให้สสลงคะแนนแบบลับครับด้วยวิธีการหย่อนบัตรลงหีบนะครับจากนั้นเวลา 15:20 น.ครับนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเนี่ยก็ได้ออกมาร่วมกันแถลงข่าวผลของการลงมตินะครับว่าคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยเนี่ยพิจารณารายงานการสอบสวนวินัยและก็จริยธรรมของคณะกรรมการวินัยและจริยธรรมนะครับมีผลนะครับกรณีของนายศรัณย์วุฒิเนี่ยมีพฤติการกล่าวหาพรรคและผู้บริหารของพรรค ด้วยการแถลงต่อสื่อมวลชนหลายครั้งติดต่อกันอันมีลักษณะเป็นปฏิปักษ์ต่อพรรคเป็นการทำลายภาพลักษณ์และชื่อเสียงของพรรคก่อให้เกิดความเสียหายต่อพรรคอย่างร้ายแรงจึงเห็นด้วยมติเอกฉันท์ให้ลงโทษนายศรัณย์วุฒิด้วยการให้พ้นจากสมาชิกภาพตามข้อบังคับพรรคข้อ 118 วงเล็บ 4 ตามความเห็นชอบของคณะกรรมการวินัยและจริยธรรมนะครับส่วนกรณีของนางพรพิมลมีพฤติการฝักใฝ่พรรคการเมืองอื่นไม่ยึดมั่นในเจตนารมณ์และอุดมการณ์ของพรรคอีกทั้งเป็นการกระทำผิดซ้ำสองในพฤติการเดียวกันนะครับซึ่งพรรคเคยมีมติลงโทษไปแล้วถือเป็นการฝ่าฝืนข้อบังคับพรรคเพื่อไทยจึงเห็นชอบด้วยมติเอกฉันท์ให้ลงโทษนางพรพิมลด้วยการให้พ้นจากสมาชิกภาพตามข้อบังคับของพรรค สำหรับการประชุมเมื่อวานนี้ก็เป็นการประชุมระหว่างกรรมการบริหารพรรคนะครับมีผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียง135คนครับซึ่งตามข้อบังคับของพรรคเนี่ยต้องใช้เสียง3ใน4ของจำนวนสมาชิกก็คือ108คนผลการลงคะแนนปรากฏว่ากรณีนายศรัณย์วุฒิสสเนี่ยนะครับมีมติเห็นด้วยให้ลงโทษด้วยคะแนน131เสียงครับไม่เห็นด้วย2เสียงบัตรเสีย2เสียงนะครับส่วนกรณีของนางพรพิมลมีมติเห็นด้วย134เสียงไม่เห็นด้วยแค่1เสียงนะครับนี่นะครับขณะที่ความเคลื่อนไหวจากนายศรัณย์วุฒิก็ได้มีการเปิดเผยกับสื่อมวลชนสั้นๆนะครับว่าตนเองเนี่ยยังไม่ขอให้สัมภาษณ์ในเรื่องกรณีการถูกขับออกจากพรรคเพื่อไทยขอเวลาในการสรุปข้อมูลรวบรวมประมาณ1วันและจะมีการแถลงข่าวให้สื่อมวลชนรับทราบในเรื่องรายละเอียดอะไรต่างๆต่อไปนะครับส่วนกระแสข่าวการย้ายไปพรรคอื่นและหรือว่ามีพรรคอื่นมาทาบทามนะครับยังไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้ครับและจะมีการชี้แจงแถลงข่าวให้สื่อมวลชนรับทราบต่อไปนะครับขณะที่เมื่อวานนี้ช่วงเย็นมีการ จัดงานศพของ คุณแม่ของนายวิรัชรัตนเศรษฐ์นะครับเป็นประธานวิปรัฐบาลนะครับก็แน่นอนครับว่ามีนักการเมืองในฝ้ากของพรรคพลังประชารัฐผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพลเอกประวิตรนะครับแล้วก็สสนะครับร้อยเอกธรรมนัสต่างๆนานาเข้าร่วมงานครับรวมถึงสสในพรรคร่วมรัฐบาลหลายคนก็เข้าไปร่วม ในงานศพครั้งนี้เนี่ยนะครับแน่นอนครับว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยปรากฏว่ามีการปรากฏตัวของนายศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุ สสอุตรดิตถ์ที่เพิ่งถูกขับพ้นออกจากพรรคเพื่อไทยหมาดๆวันเมื่อวานนี้วันเดียวกันนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าก็ฮือฮาเลยนะครับ ลือกันครับลือกันเลยครับว่านายศรัณย์วุฒิเนี่ยจะ มาซบพลังประชารัฐหรือไม่อะไรยังไงนะครับเพราะว่าไปร่วมงาน ศพของคุณแม่คุณวิรัชรัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาลเมื่อวานนี้ด้วยนะครับก็ต้องติดตามการแถลงข่าวจากคุณศรัณย์วุฒิต่อไปครับข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ